สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับขอเล่าต่อในตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับคนรวยเนี่ยทุ่มเทเพื่อความรวยแต่ส่วนคนจนนะครับเขาก็แค่อยากรวย ชื่อในหัวข้อในวันนี้ก็เลยเพื่อความร่ำรวยหรือแค่อยากรวยนะครับ ถ้าถามว่าเราเนี่ยอยากรวยจริงๆไหมเราก็คงตอบได้ว่าก็อยากอ่ะ มันก็อยากมันแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้อยากรวยจริงๆหรอกครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดด้านลบๆเกี่ยวกับความร่ำรวยอยู่เขาเองนะครับจึงไม่ได้ทุ่มเทเพื่อความรวย พอจะเข้าใจใช่ไหมครับก็ประมาณว่าถ้าเราอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมาครอบครองนะครับ เราก็แค่อยากได้มันแค่ชั่วคราว แต่เรากลับไม่ได้ทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมานะครับแน่นอนนะครับเราก็แค่อยากหรือเปล่า เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับกลัวการที่จะได้มาแล้วก็เสียมันไปนะครับ กลัวที่จะต้องเสียภาษีเยอะกลัวจะต้องแบ่งปันเงินของตัวเราเองเนี่ยซึ่งมันอาจจะมากกว่าครึ่งหนึ่งเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น กลัวจะต้องทำงานหนัก กลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์กลัวถูกปล้นกลัวว่าเราเนี่ยจะบริหารเงินไม่ถูก และเราเนี่ยโอ้ยต้องทำความเข้าใจอะไรอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการลงทุนคือเรามีเงินเยอะครับเราต้องโอ้ฉันจะลงทุนอะไรดีโอ้ภาษีตรงนี้จะจัดการยังไงการบัญชีทนายความ คือมันยุ่งยากไปหมดนะครับ ซึ่งไอ้ความกลัวเหล่านี้แหละครับมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานะครับหรือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ร่ำรวยกันนั่นเองครับ ซึ่งหนึ่งในเหตุผลที่สำคัญเลยนะครับก็คือว่า พวกเขานะครับ ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ แต่คนรวยนะครับเขาจะรู้ชัดเจนเลยว่าเขาต้องการอะไร บางคนนะครับบอกว่า ฉันต้องการความมั่งคั่งฉันต้องการความร่ำรวยฉันต้องการอิสรภาพแต่พวกเขานะครับไม่มีความมุ่งมั่นในการสร้างความต้องการเหล่านี้อย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลังด้วยการมีศีลธรรมมีจรรยาบรรณ แล้วก็ ทำสิ่งต่างๆอย่างถูกกฎหมายนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยมักจะ ลังเลอยู่เสมอๆนะครับ ด้วยความที่ว่า คนจนเนี่ยมักจะมีเหตุผลดีๆมาอ้างอยู่เสมอนะครับว่า ไอ้ความร่ำรวยหรือคนรวยเนี่ยมันไม่ดีสังเกตไหมครับเราก็มักจะมีความคิดเหล่านี้อยู่เสมอถูกไหมครับ เราหรือเขาเนี่ยแหละครับก็มักจะไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าเอ้ยเราอยากรวยจริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะครับเราลองมาสำรวจ ความอยากในเบื้องลึกของเราดูนะครับว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ย เรามีความอยากอยู่ระดับไหนกันแน่ ซึ่งความอยากระดับแรกนะครับระดับที่1เนี่ย มันก็แค่อยากอะครับ ก็อยากรวยอยากมีนั่นอยากมีนู่นอยากมีนี่ ก็แค่อยากแต่ไม่ได้ต้องการร่ำรวยจริงๆอะครับใครๆก็อยากได้ครับ ทุกๆคนนะครับก็อยากกันหมดแหละครับคนเป็นพันๆล้านนะครับก็อยากทุกคนอยากเหมือนกันหมดครับอยากรวยมันก็แค่อยากเฉยๆครับไม่ได้ลงมือทำอะไรใดๆทั้งสิ้น ในระดับที่2นะครับก็จะเลื่อนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือเลือกแล้วว่าเราเนี่ยจะรวย หรือว่าง่ายๆก็คือว่าเราได้ตัดสินใจแล้วว่าเราจะรวย คำว่าตัดสินใจเนี่ยมันนิยามมาว่า ขจัดทางเลือกอื่นนะครับออกไปความหมายคืออะไรก็คือ เราจะเลือกมุ่งไปทางเดียวและตั้งเข็มทิศและเราจะไปในทิศทางนี้ ซึ่งมันนำไปสู่ระดับที่3นะครับระดับที่3เนี่ยก็คือมุ่งมั่นตั้งใจและว่าจะเป็นคนรวยหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อสร้างความมั่งคั่ง โดยทำอย่างเต็มใจทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มีข้ออ้าง ไม่มีคำว่าถ้าไม่มีคำว่าแต่ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นซึ่งในระดับนี้นะครับผมว่ามันค่อนข้างโหดร้ายมากกับตัวเราเองนะครับ ยิ่งถ้าเราเร่งรีบมันจนมากเกินไปนะครับอยากรวยเร็วเนี่ย อันนี้แหละครับยิ่งทำให้เรานะครับเจ็บปวดมากเอาจริงๆนะครับ แค่เรานะครับทุ่มเททำมันอย่างเต็มที่เต็มกำลังอย่างสม่ำเสมอนะครับอันนี้ขอย้ำเลยครับอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะมีแนวโน้มที่จะสำเร็จได้นั่นเองครับ บางคนนะครับบอกว่าโอ้ย ผมเนี่ยทำงานหนักแทบตาย ไม่เห็นจะสำเร็จอะไรเลย แต่เราต้องนิยามคำนี้ใหม่ก่อนนะครับคำว่ามุ่งมั่นเนี่ย คำว่ามุ่งมั่นมันคือการทุ่มเทแบบไม่มียั้งนะครับ วงเล็บคำนี้ไว้ให้ชัดเลยครับไม่มียั้งซึ่งคนรวยนะครับเขาอาศัย ความตั้งใจความกล้าความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ความพยายามอย่างไม่ยอมแพ้นะครับ และสิ่งที่สำคัญเลยเขาเชื่ออย่างหมดใจเลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาได้ด้วยตัวเขาเองนะครับก็ขอสรุปเลยนะครับว่าถ้าเราเนี่ยมีแค่ความอยากนะครับ เราก็จะไม่มีโอกาสร่ำรวยได้ แต่ถ้าเรานะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจ อย่างสุดหัวใจเลยเนี่ย เราก็จะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยได้นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับเราต้องเริ่มจากใช้วิธีติงตองแบบคนร่ำรวยของคุณT.Harvกันก่อนนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับก็คือการประกาศเจตจำนงนั่นเอง เอามือมาทาบไว้ที่หัวใจนะครับแล้วก็พูดว่าฉันมุ่งมั่นที่จะเป็นคนรวย วงเล็บนะครับอย่าลืมนะครับว่ามุ่งมั่นเนี่ยมันคือการทุ่มเทแบบไม่มียั้งเลย แล้วทีนี้เราก็เอามือมาแตะไว้ที่ศีรษะของเรานะครับ แล้วเราก็พูดว่า ฉันมีสมองเงินล้าน ส่วนข้อปฏิบัตินะครับข้อแรกเลยเราก็เขียนนะครับเขียนบันทึกสั้นๆนะครับว่าเหตุใดการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยมันจึงสำคัญกับเรา อันที่2นะครับเราต้องประกาศไอ้ความมุ่งมั่นตั้งใจของเราเนี่ยให้เพื่อนหรือให้คนในครอบครัวที่พร้อมจะรับฟังนะครับ ฟังเรา ด้วยความเชื่อมั่นของเราด้วยความตั้งใจของเรานะครับประกาศให้เขาฟังเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ